สวัสดีค่ะ ยายใสบุตรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายใสบุตรบ่ได้ออกไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอยากมานั่งเว้าเรื่องที่ยายใสคิดว่ามันเกิดขึ้นสองสามมื้อมาหั้นเนาะค่ะเนาะ ที่ครูหรือว่าคนขับรถที่บ่ตรวจสอบดีๆ เฮ็ดให้เด็กน้อยนักเรียน ป.2 น่ะถึงกับเสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ แต่ใสก็มาคิดเบิ่ง เป็นหยังเพิ่นคือบ่รอบคอบ บ่รอบคอบแล้วก็บ่นั่นจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันมีมาหลายเทื่อแล้ว มันบ่แม่นมีมาเทื่อเดียวเนาะค่ะเนาะ มีหลายเทื่อแล้ว ก็ยังสะเพร่า ก็ยังบ่ระมัดระวัง เฮ็ดให้เด็กน้อยนี่ติดอยู่ในรถรับส่งนักเรียนอยู่ประจำ ยายใสก็มาคิดเบิ่งว่า สิมาเกิดเหตุการณ์นี้อยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆ บ่จัดการขั้นเด็ดขาดนี่ ผู้มีส่วนร่วม ผู้ที่เจ้าหน้าที่นี่ เพิ่นบ่มีความรับผิดชอบอิหยังนี่ มันบ่ได้เด้ค่ะเนาะ มันก็ต้องมีมาตรการให้เด็ดขาด อันนี้เราปล่อยให้เด็กน้อยตาย ตายคนแล้วคนเล่าอยู่ก็ยังเสยอยู่ เอ๊ะ มันเป็นจั่งใดเนาะ กฎหมายบ้านเมืองเนาะค่ะเนาะ ยายใสมาเบิ่งแล้ว ยายใสก็สลดหดหู่แทนพี่แทนน้อง พ่อแม่ญาติพี่น้องของเด็กน้อยที่เสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ อยู่ในรถอากาศบ่มี ร้อนก็ร้อน เด็กเพิ่นสิเป็นจั่งใด เป็นตาลิโตนส่ำใด เป็นหยังคือคนที่ครูที่ไปนำ เป็นหยังคือบ่ตรวจสอบ บ่ย่างไปเบิ่ง บ่ย่างไปเบิ่งเด็กน้อย ต้องตรวจสอบ บ่ต้องว่าไปชะโงกเบิ่งซื่อๆ ค่ะ ต้องไปตรวจสอบเด็กน้อย ว่าเด็กน้อยลงหมดเบิ่งแล้วบ่ มันบ่ได้เมื่อยพอปานใดดอกค่ะ เฮ็ดเพื่อชีวิตของเด็กคนหนึ่งแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ สิลิโตนส่ำใด เสื้อดิ้นทุรนทุรายส่ำใด ก็เด็กน้อยเพิ่นสิเสียชีวิตน่ะ คิดเบิ่งแหน่ แล้วเป็นหยังคือปล่อยปละละเลยแท้ มาตรการการดำเนินทางเอาความผิดของคนที่เฮ็ดให้เด็กน้อยที่ผ่านๆ มาเสียชีวิตเนี่ย คือบ่เห็นเฮ็ดอิหยังให้มาตรการให้มันเด็ดขาดรุนแรงกว่านี้เนาะค่ะเนาะ สิมาแก้ตัวว่าชะโงกเบิ่งแล้วจั่งซั้นจั่งซี้ แบบนี้มันบ่แม่นค่ะ ยายใสว่ามันบ่แม่น คนเฮาก็ต้องตรวจสอบดีๆ เด็กน้อยน่ะลงบ่ ลงจักคนแล้ว จั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็ย่างเข้ามาเบิ่ง รถมันบ่แม่นคันใหญ่คันโต เฮาสิเสียเวลาเฮานิดนึงก็เพื่อความปลอดภัยของเด็กน้อย มันสิยากสิซาปานนั้นบ่ค่ะ หลายเทื่อแล้ว ยายใสก็สูนแทนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่ ข่าวมาอยู่นี่เป็นจักเทื่อจักเทื่อแล้ว ก็ยังบ่ละหลวม ยังประมาทเลินเล่ออยู่ ยายใสก็ โอ้ ขอเว้าแหน่ค่ะ สูนหลาย สูนแทนเพิ่น เด็กน้อยเทื่อเขาสิเป็นนั่น เขาสิทรมานส่ำใด ฮ้อนก็ฮ้อน หิวก็หิว โอ้ แย่ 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 เอาให้มันเด็ดขาดเนาะค่ะเนาะ เอาให้เด็ดขาดเลย ถ้าซั่นสิมีตลอดอยู่นี่ล่ะ ปัญหาเด็กน้อยนักเรียนติดอยู่ในรถนี่ ยายใสมาเบิ่งนั่นบ่ล่ะ ยายใส ถ้าเป็นลูกหลานยายใส ยายใสสิบ่เป็นลมตายพู้นบ่ แต่ผู้อื่นเพิ่น เฮานั่นสิ เฮาก็ยังคิดนำเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย แย่ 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 คลิปนี้มาจ่มจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ สูนแฮง <laughs> เฮ็ดข้าวต้ม เฮ็ดข้าวเปียก ข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มหมูเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนวือๆ อยู่นี่ค่ะ ข้าวต้ม ยายใสบ่ใส่น้ำ ยายใสบ่ใส่น้ำหลายดอกค่ะ เพราะว่าบ่มักน้ำหลาย นี่ค่ะเนาะ นี่นะคะเนาะ กินจืดๆ ค่ะ กินจืดๆ บ่ใส่หยังดอกค่ะ ใส่เครื่องปรุงก็ใส่แต่เกลือกับรสดี เพราะยายใสสิบ่ค่อยเฮ็ดรสจัด บางเทื่อยามมื้อเช้าก็อยากกินอ่อนๆ เนาะค่ะเนาะ กินอาหารรสจัดหลาย ลำไส้มันก็ กระเพาะลำไส้เฮามันก็แย่เนาะค่ะเนาะ สลับมั่ง บ่แม่นสิรสจัดก็จัด เฮาต้องมีสลับสับเปลี่ยน รสอ่อนมั่ง สวยมาก็กินแบบมีรสชาติแหน่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆ เป็นไปได้ก็ให้อาหารอ่อนๆ เพราะลำไส้เฮาอันนั้น ตื่นมาใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องอันนั้น เผ็ดจัด เค็มจัด หมดมื้อหลาย ลำไส้ตับไตเฮาก็แย่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ยายใสก็มาจ่มให้ฟังส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ขออนุญาตกินอันข้าวต้มข้าวเปียก <laughs> ใส่หมูก่อน <laughs> นี่บักส้ม บักส้มไปเก็บมาเนาะค่ะเนาะ บักส้มจี๊ด ไปเก็บมาต้นอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ส้มจี๊ด ยายใสจะมาคั้นเอาน้ำแล้วก็ผสมเกลือ ผสมเกลือนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ยายใสสินั่นมันส้มจี๊ดลูกนี่ ปีนี้ลูกใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปกติลูกน้อยน้อย ปีนี้ลูกใหญ่ ลองๆ บักส้ม ส้มเขียวหวานเฮาพุ้นล่ะนะคะ ค่ะ ขออนุญาตลงจบคลิปเนาะค่ะเนาะ มาจ่มให้ฟังค่ะ นี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย